สวัสดีครับลุงตาพาแซ่บพากินข้าวแซ่บครับผมครับ วันนี้ลุงตาพาแซ่บส่วนพี่ส่วนน้องมากินขนมจีนน้ำงัวครับผม นะอืมก็มี เนาะมีผักต่างๆมีบักพริกยักษ์นะครับเนาะอ่า จังซี่ครับแล้วก็มีผักกาดขาว มีน้ำงัวเนาะเป็นน้ำใสๆด้วยครับเนาะ ผมก็ใส่บักพริกนะให้เรียบร้อยนะใส่บักพริกใส่อิหยัง เนื้องัวนี่เป็นเนื้องัวที่เป็นแบบ เนื้อเปื่อยด้วยครับอ่าเพิ่นก็นั่นมาให้เนาะครับเนาะไปกินน้ำกันเลยผมขออนุญาตราดเลยครับ อ่า น้ำงัวจะเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ อืม ผักหลายๆครับผมครับนะ จริงๆถ้าเป็น อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบน้ำสีบ่ใสปานใดครับน้ำจะเป็นแบบสีออก สีแดงแค่หน่อยนะครับเนาะนี่ก็เฮาก็ นั่นไปครับผม น้ำออกใสไปครับผมแล้วก็ผักหลายๆนะครับเนาะอืม เนี่ย จะให้แซ่บก็ต้องพริกด้วยครับบักเผ็ดนะเผ็ด อันเผ็ดบักพริกสดตำครับผมครับแล้วก็บักพริกป่นน้ำไป นะครับปรุงรสก็แล้วแต่ชอบนะครับเนาะมีน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มอิหยังกันแล้วแต่นะครับอันนี้เพิ่นมี น้ำบักพริกยักษ์มาน้ำครับผมครับ นะ ตรงนี้ คุณโอ้แต่แซ่บครับ โอ้ ไปครับผม อือหือ ผู้ใดมักรสชาติเผ็ดนี่ มักกินเลยครับน้ำถือ อิหยังเกาะ ถือ พริกป่นไหมครับออกเป็นสีแดงเลยครับผม นะครับ รสชาตินัวใส่ได้เลยครับ เข้ากันดีครับ อัน ผักหลายๆไหมครับ มีผักหลายๆนี่จัดจานเลยครับผมครับ ผักหลายๆเอาอยู่ไหมพี่น้อง ถ้าผักหน่อยนี่โอ้รสชาติก็สิ นั่นเลยเด้ จวดจาดเด้ถ้ากินกับผักก็สิแซ่บครับผม อืม สุดยอดนะ ความแซ่บบ่รองใครครับ โอ้ เบิ่งปากผมด้วยพี่น้องนะ ว่าความเผ็ดส่ำใดแฮ่งกินแฮ่งทยอยเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อืม ขนมจีนที่เส้นน้อยๆรสชาติของน้ำเนี่ย จะเป็นรสชาติของน้ำงัวครับผมครับน้ำต้มน้ำซุปงัวเนื้องัวเนาะครับเนาะ อืม แบบนี้ มันสิเข้ากันดีครับบักพริกเลยครับ รสชาติความเผ็ดจะนัวเข้ากันดีกับน้ำและก็เนื้อ เนื้องัวที่ ใส่มาครับผมครับ อืม กินกับพริกเนี่ยก็สิมีรสมีมีกลิ่นของบักพริกครับ อืม อืม มันเผ็ดสองอย่างครับ เผ็ดบักพริกป่น กับเผ็ดบักพริกสดตำ สนั่นเลยครับผม พริกยักษ์นี่ออกข้าวสาดเผ็ดอยู่แต่ก็บ่หลายครับ อืม เนื้อก็เปื่อยดีดีพอดีขนาดครับผมครับ อืม สุดยอด คักขนาดขนมจีนน้ำงัว เทิงเผ็ด นะเทิงแซ่บ ครับ ขอฝากเมนูขนมจีนน้ำงัวไว้ครับผมครับพบกันคลิปหน้า นะครับว่าลุงตาสิเอาหยังมาสู่พี่สู่น้องมากินครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ